แป้งแพนเค้กสำเร็จรูปตาเอโร่นะคะ ก็พร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็สะดวกคุ้มค่าประหยัดด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่าง่ายนิดเดียวเองค่ะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ วันนี้นะคะเชฟน้ำกลั่นจะพามาทำเมนูน่ารักน่ารักนะคะ ซึ่งก็คือ Fluffy Pancake สไตล์ Japanese นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ Fluffy Pancake สไตล์ Japanese กันค่ะ โดยใช้แป้งแพนเค้กสำเร็จรูปตาเอโร่นะคะ ซึ่งก็พร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็สะดวกคุ้มค่าประหยัดด้วยค่ะ เราก็เริ่มจากตีไข่แดงกับนมนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะเติมแป้งแพนเค้กสำเร็จรูปตาเอโร่ลงไปนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะไปตีส่วนของไข่ขาวกันต่อค่ะ พอไข่ขาวนะคะ เริ่มขึ้นฟูได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ เราจะค่อยๆทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ จากนั้นนะคะเราจะตีจนกระทั่งตั้งยอดได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไข่ขาวนะคะไปผสมกับส่วนของแพนเค้กที่เราผสมไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ ตัวนี้คือตะล่อมเบาๆนะคะให้เข้ากันนะคะ แพนเค้กตัวนี้นะคะ เมื่อผสมเสร็จแล้วค่ะ จะต้องทอดทันทีเลยนะคะ ไม่สามารถทิ้งไว้ได้นะคะ เพื่อให้แพนเค้กเราสวยงามนะคะ เราก็จะใช้วงแหวนช่วยในการขึ้นรูปนะคะ เราก็จะเทแพนเค้กลงไปค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะปิดฝานะคะ แล้วก็ทิ้งไว้นะคะจนกระทั่งแพนเค้กด้านล่างนะคะเซ็ตตัวค่ะ แล้วก็จะมากลับด้านกันค่ะ เราก็ทอดแพนเค้กไปนะคะ ได้ประมาณ 5 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมากลับด้านกันค่ะ อีกด้านหนึ่งก็จะทอดประมาณ 5 นาทีเช่นกันค่ะ แพนเค้กที่ทอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาลอกกระดาษออกกันนะคะ เราก็มาเริ่มแต่งหน้าแพนเค้กกันเลยนะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ Fluffy Pancake สไตล์ Japanese ค่ะ ซึ่งใช้แป้งแพนเค้ก mix สำเร็จรูปตาเอโร่นะคะ เห็นไหมคะว่าง่ายนิดเดียวเองค่ะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ